ตำรวจมองมุมหนึ่งเต้มองมุมหนึ่งคือเวลาตกเรือสังคมก็สงสัยว่าสุดท้ายตกกี่โมง คุณผู้ชมฮะเอางี้ก่อนวันนี้ล่าสุดเนี่ย เราเอาจุดที่ทางด้านของกฟผ.ก่อนแล้วกันเนาะเพราะวันนี้อย่างทางด้านโปรดิวเซอร์ยุงหลายท่านน่าจะรู้จักกันดีคือกลุ่มโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งเขาได้มีการวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการตกเรือแล้วเขาก็ใช้เทคนิคในการขยายภาพใส่แสงเข้าไปจุดที่โปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยมีการวิเคราะห์คือแถวไหนป้าย
อืม ค่ะ แถวกฟผ.ค่ะ
กฟผ.
อืม
ซึ่งถ้าให้ดูภาพกฟผ.แบบปกติก่อนนะฮะเดี๋ยวทีมงานลองเปิดกฟผ.ปกติขึ้นมาก่อนมันเป็นจุดที่เราเคยเห็นแล้วแหละว่ามันไม่มืดแล้วเราก็เคยวงกลมมาให้ดูว่าเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับมีมีอะไรกระเพื่อม
อืม ๆ
ตรงในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่บังเอิญว่าผู้รู้กล้องวงจรปิดเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่มันเป็นการหักเหของแสงเห็นใช่ไหมฮะขอเปิดภาพของโปรดิวเซอร์ยุงหน่อย Facebook ของเขาโดยวันนี้เนี่ยเขามีการนำหลักฐานออกมาวิเคราะห์กันเนี่ยนะฮะวิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
วิเคราะห์เขาว่าพอมีการซูมเข้าไปแล้วเนี่ยเขาสังเกตเห็นเหมือนกับเป็นแขนหรือเป็นอะไรบางอย่างที่เอื้อมมาเกาะตรงท้ายเรืออยู่
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขายังไม่ฟันธงด้วยนะคะ เขาบอกเอาดีๆถ้าเป็นคนตกลงไปเนี่ยจะต้องเห็นกำลังคิดถึงขนาดว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อืม โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูนะฮะคือมันเหมือนกับมีอะไรเนี่ยลากไปอยู่ตรงท้าย
ใช่ค่ะ
มีเสียงของในรายการเขาใช่ไหมนี่ต้องขอบคุณ Facebook โปรดิวเซอร์ยุงเขาด้วยนะฮะไหนลองฟังเสียงของเขาหน่อยฮะ
เรือมาครับเรือมากล้องวงจรปิดเรือมาแล้วพอดอ่าพี่โอเป็นเป็นในเงานะพี่โอเป็นเหมือนมือ
ใช่เหมือนมือเหมือนมือมือใครสักคนนะกำลังเกาะท้ายเรือแล้วก็เหมือนกับมีรอยกระเพื่อมน้ำตามมาด้วยนะเหมือนโดนลากโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อ่า อืม อืม
ซึ่ง มันดูแล้วก็ขนลุกเอาเป็นว่าอันนี้เราเพิ่งได้ได้รับวิดีโอจากใน TikTok แล้วเราได้เห็นนะครับก็จากการวิเคราะห์เนี่ยคือผมมองภาพยากมากเลยนะเพราะมันเป็นเหมือนกับทั้งเงาด้วยทั้งอะไรด้วยนะแต่ลักษณะเหมือนกับคนเนี่ยเกาะท้ายเรือและถูกลากไป
อืม อืม อืมเอาแบบเพลินๆคือเห็นแบบนั้น
เห็นแบบนั้นเลย
เห็นแบบนั้นนะครับพี่โอครับนี่คือโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรมที่เราตัดต่อกันทุกวันเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องเนี่ยเขาเรียกว่าขยายแบบแบบเต็มพิกัดที่มันเท่าที่มันจะขยายได้เลยขอ
ครับ อ่า
ผู้ชมฮะนี่คือสิ่งที่โปรดิวเซอร์ยุงกับทีมงานเขาทดสอบล่าสุดเราไปเจอโปรดิวเซอร์ยุงด้วยคุณผู้ชมเขาเคยทำงานทางด้านเพลงมาก่อน
ดูเต็มๆ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ
รายการ
เออรายการ
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้นำทางความคิดด้วยถูกไหมในการเขาเรียกอะไรสร้างกำลังใจปลุก่ไฟให้ตัวเองปรากฏว่าเรื่องนี้เขาก็สนใจมากวันนี้โปรดิวเซอร์ยุงก็คือคุณพยุงศักดิ์นี่นะครับเสริมสันติวานิชออกมาเปิดเผยบอกว่าจากภาพเนี่ยที่เจ้าตัวเองก็มีความสงสัยเพราะตอนนี้ข้อมูลมันไม่ตรงกันเลยว่าตกกี่โมงกันแน่เขาเลยตัดสินใจทำอะไรป้าย
โอ้ อา ใช อืม ค่ะ เขาก็เลยไปเอาภาพจากโซเชียลนะคะ เอามาลงโปรแกรมแล้วก็จากภาพเนี่ยเพื่อนๆกับตัวเขาเองเนี่ยก็ไปสังเกตเห็นบอกว่ามันคล้ายกับแขนของผู้หญิงเกาะ
นี่
ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นคนหรือไม่ แต่ทีนี้จริงๆวันนี้เราเอาไฟล์ตัวชัดไปให้คุณยุงเนี่ยเข้าโปรแกรมเหมือนกัน
เออเออ ดูเลย
เจ้าตัวบอกว่าเออมันก็ค่อนข้างจะชัดกว่า เพราะไอ้ขวามือเนี่ยเขาโหลดมาจาก YouTube อีกทีนึง
อืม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 
เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอืมมันก็แปลกเหมือนกันนะ
เออ
ว่าถ้าแขนที่เห็นที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นผู้หญิงจริง
เออ
มันจะเป็นไปได้หรอที่ผู้หญิงจะเกาะเรือในขณะที่เรือกำลังแล่นด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเขาเขาไม่ได้บอกนะคะว่านี่คือคุณแตงโมตกน้ำ
แป๊บหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
คือเอาช่วงแรกก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะที่คุณพยุงศักดิ์เนี่ยแกวิเคราะห์น่าสนใจแกบอกว่าดูภาพรวมเอาภาพรวมก่อนนะฮะเสียงก้อนที่หนึ่งมีความเป็นไปได้ว่าตรงมอเตอร์เรือเนี่ยมองว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ อืมเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงตกเรือแล้วจะว่ายกลับมาเกาะเรือ
เออ
เขากำลังสงสัยว่าคือ
อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่
ยากมากอ่ะ
จะว่ายมาแล้วเกาะแบบนี้เหรอแล้วถ้าเกาะเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเหรอ
แล้วประเด็นคือถ้าสมมติโทษทีนะด้วยความเคารพถ้าน้องนั่งฉี่จริงตามที่แซนอ้าง
ค่ะ
แซนที่ก็ต้องเห็น
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันเหมือนกับการเกาะเรือแล้วนะฮะซึ่งโปรดิวเซอร์ยุงเองก็บอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากและโดยหลักเนี่ยก่อนอันนี้ผู้ผู้รู้วิเคราะห์ว่าถ้าน้องตกคือต้องดิ่งลงเลย
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องโดนน้ำใช่ไหมจากหางเสือเนี่ยดูดบลุบเข้าไป
ดูด อ่ะพัดอืม
แต่อันนี้มันเหมือนเกาะเลยฮะคุณผู้ชมฮะที่สำคัญคือโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยแกวิเคราะห์บอกว่าควรจะกระเด็นเนี่ยนะฮะไปด้านหลังเรือ
ค่ะ
และไม่น่าจะมีพละกำลังที่จะว่ายกลับมาเกาะเรือในลักษณะดังกล่าวอย่าลืมนะฮะเวลาเรือวิ่งเท่าไหร่ยี่สิบกิโลต่อชั่วโมงใครมันจะเกาะทันฮะ
ใช่
ซึ่งทางเจ้าตัวเองบอกว่า โดยรวมจากคลิปดังกล่าวยังไม่เห็นว่ามีสิ่งของหรือมนุษย์ตกจากเรือลองฟังเสียงช่วงที่หนึ่งดูก่อนนะฮะ
นะครับ มาละมาละพอดโอเค เป็นเหมือนในคลิปเลยเป็นเหมือนในคลิปเลยนะครับแล้วก็ลากยาวมาเลยนะครับ เราเชื่อว่าคนเนี่ยไม่สามารถเกาะท้ายเรือระยะยาวขนาดนี้สมมติตกน้ำเนาะแล้วก็พยายามจะเขาเรียกอะไรช่วยคือช่วยชีวิตตัวเองเอาชีวิตรอดอ่ะ ใช่มันต้องกระเด็นออกแล้วเรือมันต้องผลักออกถูกป่ะ มันต้องใช้แรงมหาศาลมากในการแบบพยายามว่ายกลับแล้วมาเกาะที่เรือแล้วแรงที่เรือมันไปอ่ะแล้วมันแหวกผิวน้ำอ่ะเราเชื่อว่ามนุษย์เราผู้หญิงด้วย ไม่น่าจะ มีแรงเยอะขนาดนั้นเอ้สำหรับพี่นะคิดในความเป็นจริงนะถ้ามองจากตรงนี้ก็คือลากยาวไปแล้วแล้วมีคนอยู่ท้ายเรือเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สำหรับพี่นะโอเค ไม่เห็นคนตกไม่เห็นคนตกไม่เห็นคนตกโอเค โอเค คัด
หลังจากนั้นฮะโปรดิวเซอร์ยุงคุณพยุงศักดิ์ ก็บอกอีกว่าถ้าเรามาวิเคราะห์คลิปต่อใช่ไหม
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเหรอฝ้าย
จะเป็นฝั่งของเอกชนค่ะโกดังสินค้าตรงข้ามกฟผ.ที่เราเนี่ยไปได้มาก่อนหน้านี้มันเป็นวินาทีอ่ะไปกับคุณเต้
ที่ไปกับเต้ใช่ไหมเออเอออันนี้น่าสนใจ
มันเป็นวินาทีเดียวกันนั่นแหละแต่มันเป็นฟากตรงกันข้ามซึ่งตรงนี้เนี่ยวินาทีสี่ทุ่มสามสิบสี่เนี่ยปรากฏว่าตู้คอนเทนเนอร์บัง
แป๊บหนึ่ง โทษทีใช่ตัวที่ฝั่งตรงข้ามป่ะที่บอกว่าไม่เห็นข้างหลังเรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่ตอนแรกกำลังสงสัยว่าไม่มีแซนนั่งแล้ววันนี้เราให้โปรดิวเซอร์ยุงนี่นี่อันนี้คือจะเห็นแค่หัวเรือ
ไม่เห็น อ่ะใช่ใช่ อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ
หัวเรือเหมือนคนยืนคราวนี้โปรดิวเซอร์ยุงได้ไฟล์ที่ชัดแล้วเราขอให้โปรดิวเซอร์ยุงช่วยขยายเฮ้ยเขาชัดจริงๆนะฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดที่ของโปรดิวเซอร์ยุงแกขยายขึ้นมาหน่อยเอาของแกขึ้นมาเต็มจอเลยเป็นยังไงบ้างวันนี้
อ่า สว่างค่ะ คือจาก
ให้ดูแนวน้ำ
จากการที่ปรับใช่เขาให้ดูแนวน้ำด้านหลังสายน้ำด้านหลังเรือปกติคือปกติไม่มีอะไรตกลงมาเมื่อเรือแล่นผ่านไปแล้วจะมีลำแสงจากเรือที่แล่นสวนมาแล้วจะเห็นว่ามันจะมีการกระทบบนน้ำมีช่วงหนึ่งเหมือนกับมีเงาดำพาดผ่าน
อืม อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจอันนี้เหรอที่เขาชี้
นี่นี่ฮะ
ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างหรือคนหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวจะฟังเสียงของโปรดิวเซอร์ยุงก็ได้เขาจะวิเคราะห์ตรงนี้อ่ะเปิดเสียงเขาขึ้นมาเลยฮะ
ในช่วงที่ผิด อืม ค่ะค่ะ
ลองซูมไปดูเนี่ยนะครับมันจะเป็น มันจะเป็นจุดจุดหนึ่ง
อืมมันจะมีจุดดำ
นะครับเหมือนเหมือนอะไรอยู่บนผิวน้ำแล้วเป็นดำๆเป็นตุ่มๆอยู่ วงเนี่ยมันแปลกมากมันเหมือนกับ ทำลายลำแสงเนี่ยนะครับเออมันมีวัตถุวัตถุหนึ่งอะดำๆเนี่ยทำลายลำแสงนี่อยู่ ไม่น่าใช่ปลา
ๆปลาไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนั้นนะพี่
แล้วก็ไม่น่าใช่ผักตบสำหรับเรานะสำหรับเรานะครับอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนก็คือมันเป็นวัตถุประหลาดที่น่าจะลอยอยู่ในน้ำ
เนี่ยมันจะมีดำๆอืม
ในขณะที่เรือสวนไปแล้ว เรือลำเนี้ยวนกลับมา
อืม
นี่คือความแปลกเรือลำเนี้ย วิ่งไปไกลพอสมควรเลยน่าจะมานาทีสองนาทีแล้วก็วิ่งกลับมา
อืม
ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีอะไรตกอยู่แล้วสิ่งนี้นะครับทำให้เราเห็นได้แค่นี้
อืม
โอเคนี่คือหนึ่งหนึ่งเรื่องที่พี่
แสดงว่าช็อตนี้สำคัญโปรดิวเซอร์ยุงไม่ได้ฟันธงนะฮะซึ่งก็ถูกต้องเพราะว่าตำรวจควรจะต้องเป็นคนอธิบายด้วย
อืม
ประเด็นก็คือมีอะไรตกอยู่จริงๆใช่ไหมเหมือนมีอะไรตกอยู่อันนี้เขาซูมไปสี่ร้อยเท่าแล้วนะฮะ
ใช่ มันมีอะไรขวาง ขวางเงาน้ำ
เออเหมือนกับน้ำกระเพื่อมจริงฮะแล้วมันกระเพื่อมเขาเรียกอะไรเป็นรัศมีเหมือนของตก
ค่ะ
คือถ้าเป็นทางแบบไหลตรงเนี่ยก็คือเป็นหางเสือ
ใช
แต่รัศมีแบบเป็นคลื่นตีออกใช่ไหม
่ เออ ๆ ๆ
ซึ่งตรงจุดนี้เขาซูมไปสี่ร้อยเท่าแล้วก็ปรับแสงนะฮะโดยการย้อมแสงเข้ามาเป็นสีขาวดำอย่างที่โปรดิวเซอร์ยุงบอก มีอีกอันหนึ่งฝ้าย
อืม
อีกอันหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
คือวันนี้ไขข้อข้องใจของโซเชียลทั้งหมดคลิปที่บอกว่ามีการตีหัวกัน แล้วก็บอกว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกันบนเรือไหนลองเปิดคลิปตัวที่สามสักนิดนึงค่ะ เขาก็เอามาเข้าเครื่อง อ๋อ ไอตัวนี้ที่ว่าเงื้อขวด แล้วก็มันมีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าผมก็เอามาเข้าเครื่องอะนะคะ เข้าโปรแกรม แล้วก็บอกว่าจากการสังเกตเห็นเหมือนกับมีการยื้อแย่งอะไรบางอย่าง แต่คิดว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยคนที่นั่งด้านหัวเรือสองคนนะคะ
อืม
เหมือนกับแย่งโทรศัพท์มือถือกัน แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายบางคนด้านหลังทิ้งอะไรลงในน้ำ แต่ถามว่าชัดเจนไหมว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย ผมก็คงบอกไม่ได้ เพราะมันก็เป็นเงาดำๆแบบนี้
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนิดนึงนะฮะทางด้านของนายเดชาถามเรื่องนี้ตำรวจแล้วปรากฏว่าตำรวจยืนยันว่าไม่มีการไม่มีการทุบหัวกันแต่เป็นเหมือนลักษณะว่ามีการเหมือนกับเสยผมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะ ทำร้ายอืมๆอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้จากวิเคราะห์แล้วเนี่ยคือโปรดิวเซอร์ยุงเองก็บอกว่าถ้าสมมติอยากจะรู้จริงๆเนี่ยเช็คโทรศัพท์มือถือของคนบนเรือทั้งหมดฮะจะคลี่คลายได้ผมก็อยากให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรมเชื่อว่าคดีนี้แปลกทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
นี่ขนาดผู้ที่เขามีความรู้เรื่องพงเรื่องภาพเขายังมองว่าเออมันมีหลายจุดที่แปลก แต่ยืนยันไม่ได้ อ่าเขาเรียกอะไรนะคือมันต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจใช่ไหม
คือไม่ได้จะจับผิดตำรวจด้วยนะคะ
เออ
แต่ตำรวจเองก็คงมีไออุปกรณ์เทคโนโลยีแบบนี้เหมือนกัน คุณก็ต้องเอาเข้าเครื่อง แล้วก็บอกสังคมเขาจะได้เลิกมานั่งจับผิดพวกคุณ
เป็นเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงซ้อนทับกันอยู่ นะครับแล้วกล้องเห็นได้ตรงนี้เนาะโอเคส่วนใหญ่เนี่ยคนจะดูกัน สองคนนี้หน้าเรือ ระหว่างที่เขาตีกันเนี่ยมีผู้ชายคนขับเรือเนี่ยยืนดูนะครับแล้วหลังจากนั้นเขานั่งนั่งนะนั่งเสร็จปั๊บดูนะฮะเขาเหมือนกับจะล้วงอะไรบางอย่างล้วงอะไรบางอย่างจากกระเป๋าดูนะแล้วอาจารย์พอด คนขับเรือหยิบลักษณะเหมือนอะไรต้น
โทรศัพท์อะ
เหมือนโทรศัพท์เหมือนโทรศัพท์แล้วจับแบบนี้ต้นไม่รู้คิดเหมือนพี่เปล่าจับสองมือ
ครับ
ถูกป่ะเหมือนกำลังจะอัดวิดีโอพี่ถามก่อนถ้าไม่มีอะไรหน้าเรือ คนคนนี้จะหยิบมือถือมาไหม
ไม่หยิบ
ไม่น่าสลับสลับพี่นะเขาถ่ายอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเสร็จปั๊บมีผู้หญิงท้ายเรือพอด
เขาจะถ่ายอะไรอ่ะ
ผู้หญิงท้ายเรือเหมือนพยายาม พยายามตะกุยตะกุยอะไรหลังเขาเพต่อไป ดูนะฮะมีมีอะไรบางอย่างมีอะไรบางอย่างฉุดอยู่ฉุดอยู่แย่ง เห็นไหม เห็นไหมต้นเห็นเหมือนพี่เปล่า
ตีกันอยู่
ลักษณะเหมือนเหมือนต้นสองคนนี้เหมือนทำอะไรกันอยู่
ครับทะเลาะกันอ่ะ
เหมือนกำลังแย่งอะไรบางอย่างถูกไหม
ใช่ครับ
พี่เห็นเป็นเหมือนกำลังยื้อแย่งมือถือเหมือนประมาณบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายห้ามถ่ายหรืออะไรบางเนี้ยนะครับแย่งมือถือกันอยู่แล้วดูนะฮะ หลังจากนี้ ผู้ชายนะครับยืนขึ้น โอเค ลักษณะ body language ภาษากายคือ เหมือนกับประมาณยื้อๆกันแล้วก็ผู้ชายเหมือนนั่งแล้วทนไม่ไหวแล้วก็เลยลุกขึ้นเหมือนแบบใช้กำลังต้องใช้กำลังในการเอาคืนกลับมา ไม่จบแค่นั้นครับหลังจากตรงเนี้ยคนที่ตรงกลางนี่เขาทะเลาะกันอยู่หลังเรือ ไม่จบหลังเรือโยนอะไรดูต้นดูต่อกันเลยโยนอะไร หลังเรือเนี่ยคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยโยนอะไรยื่นมือถือกันยื้อมือถือกันยื้อมือถือกันยื้อมือถือกันสุดท้ายผู้ชาย ผู้ชายยืนขึ้นปั๊บแล้วก็เหมือนประมาณบอกอย่ามายุ่งกับกูนะครับเสร็จปั๊บ มีคนท้ายเรือโยนอะไรบางอย่าง ลงน้ำ
คุณผู้ชมฮะช็อตนี้แหละฮะที่สำคัญไอ้เรื่องทุบหัวหน้าเรือเนี่ยไม่ใช่แต่กำลังเหมือนกับข้างหน้าเรือมีอะไรนั่งอยู่
แย่งอะไรกันตรงนั้น
แล้วกลางเรือฮะที่เห็นคือแย่งอะไรกันไหนมีเสียงใช่ไหมขอขอขอเสียงโปรดิวเซอร์ยุงตอนต้นสิทีมงานเมื่อกี้นี้เอาแต่ตอนต้นเลยฮะตอนต้น
นะครับเป็นเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงซ้อนทับกันอยู่ นะครับแล้วกล้องเห็นได้ตรงนี้เนาะโอเคส่วนใหญ่เนี่ยคนจะดูกัน สองคนนี้หน้าเรือ ระหว่างที่เขาตีกันเนี่ยมีผู้ชายคนขับเรือเนี่ยยืนดูนะครับแล้วหลังจากนั้นเขานั่งนั่งนะนั่งเสร็จปั๊บดูนะฮะเขาเหมือนกับจะล้วงอะไรบางอย่างล้วงอะไรบางอย่างจากกระเป๋าดูนะแล้วอาจารย์พอด คนขับเรือหยิบลักษณะเหมือนอะไรต้น
โทรศัพท์อะ
เหมือนโทรศัพท์เหมือนโทรศัพท์แล้วจับแบบนี้ต้นไม่รู้คิดเหมือนพี่เปล่าจับสองมือ
ครับ
ถูกป่ะเหมือนกำลังจะอัดวิดีโอพี่ถามก่อนถ้าไม่มีอะไรหน้าเรือ คนคนนี้จะหยิบมือถือมาไหม
ไม่หยิบ
ไม่น่าสลับสลับพี่นะเขาถ่ายอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเสร็จปั๊บมีผู้หญิงท้ายเรือพอด
เขาจะถ่ายอะไรอ่ะ
ผู้หญิงท้ายเรือเหมือนพยายาม พยายามตะกุยตะกุยอะไรหลังเขาเพต่อไป ดูนะฮะมีมีอะไรบางอย่างมีอะไรบางอย่างฉุดอยู่ฉุดอยู่แย่ง เห็นไหม เห็นไหมต้นเห็นเหมือนพี่เปล่า ลักษณะเหมือนเหมือนต้นสองคนนี้เหมือนทำอะไรกันอยู่
ครับทะเลาะกันอ่ะ
เหมือนกำลังแย่งอะไรบางอย่างถูกไหม
ใช่ครับ
พี่เห็นเป็นเหมือนกำลังยื้อแย่งมือถือเหมือนประมาณบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายห้ามถ่ายหรืออะไรบางเนี้ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะช็อตเนี้ยเป็นช็อตปริศนาใหม่วันนี้อีกกลายเป็นว่าบนเรือไอ้เรื่องตอนที่บอกว่าเป็นภาพโดนทุบหัวเนี่ยที่หัวเรือเนี่ยตำรวจยืนยันว่าไม่มี
อืม ทุบหัวไม่ใช่ ไม่มี
แต่ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ยุงแกวิเคราะห์ตรงกลางเรือกลางเรือเหมือนทะเลาะกันห้ามถ่ายอะไร
แย่งกัน อืม
แล้วในระหว่างที่ทะเลาะกันเนี่ยเหมือนกับยื้อแย่งกันเหมือนจุดขับเรือเนี่ยที่โปรดิวเซอร์บอกแล้วก็ประเด็นก็คือที่คุณยุงบอกข้างหลังมันก็ทิ้งใหญ่เลยแต่คำถามคือทีมงานขอกลับไปที่ต้นหัวเทปเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งผมลืมบอกโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ย
ค่ะ
play กลับไปตอนหัวเทปนี่นี่เงานี้หยุดภาพไว้แกบอกว่ามันเหมือนกับเงาซ้อนสองคน
ค่ะ
ซึ่งถ้าสองคนเนี่ยตรงกลางลำเรืออีกสองใช่ไหมฝ้าย
หนึ่งสอง
ที่มีการทะเลาะกัน
สาม สี่
นี่สองคนนี้สี่ที่ทะเลาะกัน
อ่าอ่า ตรงกลางอีกสองเป็นสี่ แล้วก็ท้ายเรืออีกหนึ่งเป็นห้า
ห้า คือไอ้ช็อตนี้ต้องบอกก่อนนะฮะมันคือช่วงแถวไหนนะฉันก็จำไม่ได้ละ
ช่วงหลังจากคุณแตงโมเกิดเหตุแล้ว แล้วก็ว่ายวน เออครับ วนอยู่กลางน้ำ
เรือขับแล้วตอนนั้นถูกระบุว่าน่าจะโยนของทิ้งแต่ประเด็นคือที่เราได้ภาพคือตอนนั้นบีมก็ยืนยันว่าน่าจะโยนพวกขวดไวน์ทิ้ง
ใช่ค่ะ ขวดไวน์ทิ้ง
แต่เราไม่ละเอียดขนาดโปรดิวเซอร์ยุงโปรดิวเซอร์ยุงกลางภาพนี้แล้วบอกว่าเหมือนกำลังทะเลาะกันแล้ว
อืม
แสดงว่าใครอะที่นั่งขับเรือตอนนี้
ขับเรือน่าจะเป็นคุณปอคนเดียวค่ะเพราะว่าเกิดเหตุแล้ว
เพราะว่าทางด้านของโรเบิร์ตไปฉี่
ไม่ไม่ไม่ ตอนนี้ทุกคนยังอยู่
ฉี่ยัง
น่าจะยังอยู่ครบ
อ๋อ
ยังไม่ฉี่
อ๋อใช่ห้าคนยังอยู่
แต่ว่าคือโรเบิร์ตนี่คือขับไม่เป็นละ เพราะฉะนั้นปอน่าจะเป็นคนขับคนเดียวในหลังจากเกิดเหตุนะคะ
อ๋อ แล้วทะเลาะกับใครอ่ะ
แล้วข้างๆเป็นผู้หญิงผมยาว ก็เหลือแค่คุณแซนกับคุณกระติก ไม่รู้ทะเลาะกับใคร
ใครทะเลาะกันกับปอ
อ่า
ซึ่งคุณยูงแกไม่ได้ใส่ชื่อเพราะแกก็แค่วิเคราะห์จากลักษณะว่าเอออันนี้น่าคิดแล้วนะฮะอันนี้กลายเป็นของใหม่อีกแล้วคุณทะเลาะอะไรกันชายหญิงคู่นี้
ไม่ทราบ ค่ะ
เพราะภาพเหมือนหยิบมือถือ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับผู้ชายลุกขึ้นเหมือนออกคำสั่งหรือเปล่าว่า
ห้าม อืม
จะอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่ที่รู้คือหัวเรือมันเหมือนกับมีอีกสอง
อืม
เอ๊ะแล้วก็ทำอะไรฮะเนี่ย คือวันนี้โปรดิวเซอร์ยุงวิเคราะห์น่าคิดนะฮะคือทุกจุดเนี่ยมันทำให้โปรดิวเซอร์ยุงแกบอกว่าผมก็สงสัยหมดเดี๋ยวถ้าเราเปิดภาพหน้าโปรดิวเซอร์ยุงขึ้นมาคู่ขนาดหน่อยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตำรวจเองเนี่ยคือต้องละเอียดเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
คือต่อให้น้องตกไปแล้วพวกคุณทะเลาะอะไรกันบนเรือ
เออ
เออ เห็นใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทางเจ้าตัวเองเนี่ย ก็เลยเหมือนกับบอกว่าเหตุการณ์นี้มันมีสิ่งที่มันแปลกในหลายๆจุดด้วยกัน ถ้าไม่มีคำตอบให้กับสังคมเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็แน่นอนที่สุดสังคมเองก็คงจะต้องมีคำถาม นี่ เออเฮ้ย นั่นมันคืออะไร
แต่ชัดดีนะคะภาพเนี่ยอืม
แต่มันชัดมากฮะเขาขยายแบบแบบละเอียดยิบเลยสี่ร้อยเท่าขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณพยุงศักดิ์ใช่ไหมเสริมสันติวานิชโปรดิวเซอร์ยุงกลับมาตรงนี้อ่ะทิ้งเอาไว้ให้คุณผู้ชมคิดต่อนะฮะ
ค่ะ
ทะเลาะอะไรกันอีกช็อตหนึ่งเราก็เลยลองให้ทีมงานของเราขยายบ้างแล้วเราเองจะได้ภาพโดยเฉพาะตรงกฟผ.เหมือนคนเกาะเกาะเรือจริงหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะพอเราลองให้ทีมงานเราลองขยาย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่น่าคิดก็คือมันก็จะตรงกันกับที่โปรดิวเซอร์ยุงทำ
ดูค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมแต่มันแปลกฮะอันนี้คืออะไรจะบอกว่าแสงหักเห มันก็ไม่น่าจะลากเหมือนกับเป็นเงาอย่างนี้ถูกไหม
อืมมันก็เหมือนเป็นวัตถุอะไรบางอย่างที่ยื่นหรือว่างอกออกมาจากท้ายเรือ
อืม
แต่พอเราเราปรับแสงให้ดูแล้วเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันเป็นหัวคนหรือเปล่า คือบางคนเขาบอกว่าลองดูดีๆนี่เนี่ยค่ะหัวคนหรือเปล่า
อืม นี่นี่ฮะเนี่ย เดี๋ยวถ้าหยุดภาพให้ดูจะชัดมาก เนี่ยโอ้โห
เพราะว่าไม่ใช่ท้ายเรือไม่ใช่ไอ้เครื่องเรือละ มันไม่ใช่ละ เพราะเครื่องเรือต้องสูงกว่านี้นิดนึงแต่อันเนี้ยอะอะไรอ่ะ
เออเออเออ คืออันนี้ดูไม่รู้จริงๆฮะโปรดิวเซอร์ยุงแกก็แกก็ไม่ได้ฟันธงว่านี่คืออะไรใช่ไหม
แต่ก็ไม่ทราบ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูของเราสักนิดนึงขอเทียบเคียงหน่อยนะฮะ
อืม
ของโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยแกขยายเฟรมนี้ยังไงแล้วดูของทีมข่าวเราขยายบ้างเอาของโปรดิวเซอร์ยุงก่อน
จากภาพช็อตช็อตเดียวกันนะคะ
ช็อตเดียวกันฮะช็อตเดียวกันฮะ
ตรงกฟผเนี่ยทางคุณยูเขาปรับไป สี่ร้อย เท่า เพิ่มค่าแสง แล้วเขาต้องมีการปรับค่าโทนสี ส่วนทีมงานของเราเนี่ยลองปรับแสงเขาเรียกว่าค่า
อืม
สิบสี่ อันนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิค ขยายเฟรมภาพ ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขยาย เอาเปลี่ยนมาอันนี้เราขยายเข้าไป
อืม
ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเห็นแค่เป็นลักษณะเหมือนหัวคน แล้วใช่แขนหรือเปล่าที่กำลังเอื้อมจับท้ายเรือ อันนี้แค่เป็นปริศนานะคะ เพราะว่ามันไม่ชัดจริงๆที่เจ้าที่ตำรวจบอกว่ามันมีภาพชัด เห็นคนยืน เห็นคนนั่ง แล้วเห็นคนลุกอีกทีนึงเนี่ย แต่เท่าที่เราตรวจสอบในวินาทีเดียวกัน
อืม
มันยังไม่เห็นน่ะ
คือแต่ประเด็นที่ตำรวจอ้างว่าลุกนั่ง
อ่าใช่
แต่พอเราตรวจสอบอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเราอาจจะมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือไม่ดีเท่าตำรวจผมต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นผมจะไม่ฟันธงอะไรทั้งสิ้นแต่ให้ทีมข่าวเราลองทำคำถามคืออะไรลากติดกับเรือ
ไม่เท่าค่ะอืม
ถูกไหมเพราะเมื่อกี้โปรดิวเซอร์ยุงบอกผักตกก็ไม่น่าจะใช่ แต่จะบอกว่าคนก็เป็นไปไม่ได้อีกเออเฮ้ย ล่าสุดวันนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ชมฮะ มันก็เลยทำให้เรามีข้อมูลใหม่ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของคนบนเรือหลังเกิดเหตุทะเลาะอะไรกัน แย่งมือถือกันจริงหรือเปล่า วันนี้ครับผู้ชมฮะหลังจากที่วันนี้เราก็คุยกับโปรดิวเซอร์ยุงแล้วเรามาวิเคราะห์กันตรงนี้เราตอบไม่ได้จริงๆนะฮะ มันคืออะไร แต่มันจะเป็นเวลาที่ตำรวจอ้างว่าน้องตกสี่ทุ่มสามสิบสี่แต่ถ้าจะเกาะเรือแบบนี้เป็นไปไม่ได้
สามสิบสี่ค่ะ
ล่าสุดฮะวันนี้เราถามเจ้าของอู่เรือหน่อยฝ้ายเพื่ออธิบายเรื่องเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด เขาจะได้อธิบายว่ามันเกาะได้ไหมอะไรยังไงได้ไหม
อันนี้เท่าที่ฟังแล้วก็น่ากังวลพอสมควรคุณธนกฤษค่ะคือถามว่าสำคัญตรงไหนคุณผู้ชมอย่าลืมว่าในวันนั้น
อืม
ปอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาโทรศัพท์หาคุณธนกฤษก่อนเลยให้คุณธนกฤษช่วยเอาเจ็ตสกีขับตามไปหน่อยเพื่อที่จะไปวนหาจุดที่เกิดเหตุก็คือแถวแถวหน้ากฟผ.เรายังเห็นเลยนะคะว่าเจ็ตสกีคุณธนกฤษเนี่ยขับไปถึงตรงนั้นก่อนเพราะฉะนั้นคุณธนกฤษคือคนที่จะได้ข้อมูลแรกๆเลย
คนแรกเลย
คนแรกๆเลยค่ะว่าตอนนั้นคุณแตงโมพลัดตกน้ำตรงไหนกันแน่นี่คือจุดวัดลุ่มนะคะแถวๆกฟผ.นั่นแหละแล้วเจ็ตสกีคุณธนกฤษก็ขับวนอยู่ตรงนี้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งคุณธนกฤษบอกว่าไอ้จุดตรงที่พวกจ๊อบพวกปอชี้ว่าคุณแตงโมพลัดตกอะนะเอาจริงๆกล้องวงจรปิดของกฟผ.หรือฝั่งตรงข้ามที่เป็นโกดังอาจจะจับภาพไม่ได้เลยก็ได้เราก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนี่ว่ามันจับได้ทั้งสองจุดคุณธนกฤษบอกว่ามุมตรงนั้นน่ะนะคะจริงๆแล้วไม่มีบ้านคนเลยมีแต่สันเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นถ้า
อืมอืมอืม
ไอ้มุมที่จะจับได้มันจะเป็นมุมเฉียงก็คือเป็นมุมที่ทีมข่าวอัมรินทร์ทีวีได้มาทั้งหมดมันจะเป็นมุมเฉียงมุมเอียงมุมสูงแล้วก็มุมไกลแต่มุมตรงๆเนี่ยอาจจะจับไม่ได้เพราะมันอยู่พ้นมุมของกล้องวงจรปิดคือเรียกว่าสุดปลายพอดีไอ้จุดที่ผมได้รับแจ้งจริงๆตอนนั้นน่ะนะก็คือใกล้ๆแต่ถามว่ามันจะใช่จุดที่ทางโซเชียลสงสัยกันอยู่ทุกวันนี้ไหม คือเขาก็ไม่แน่ใจในช่วงของระยะเวลาตามกล้องวงจรปิดแต่เชื่อว่าอยู่ในในมุมแถวๆนี้แต่ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะได้ภาพที่ชัดที่สุดไปแล้วหรือยังค่ะ
จุดที่คิดว่าจะเป็นจุดที่ตกนะฮะที่สงสัยกันตามคลิปวงจรปิดก็คือมันก็เป็นบริเวณใกล้เคียงกับที่เขาไปชี้จุดตกให้ผม โล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยใช่แล้วก็จะมีบ้านหลังแรกก็คือเป็นเริ่มเป็นชุมชนหลังแรกของหัวมุมอ่าผมก็คือไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็มองไปที่หอหล่อเย็นที่การไฟฟ้าก็คือที่มันมีควันพ่นออกมาและอยู่ตรงกลางแม่น้ำพอดีเลย อ่าจุดที่เขาชี้ให้ผมว่าบริเวณนี้เขาเขามั่นใจว่าน่าจะตกบริเวณนี้ใช่ทีนี้กล้องการไฟฟ้าเนี่ยไกลมากมองไม่ออกเลยว่ามันถ้าจะมองอะไรไม่เห็นอยากรอดูคลิปที่เขาบอกว่าตำรวจว่าเห็นว่าเป็นคนนั่งอยู่ท้ายเรือเนี่ยรอดูอยู่ ยังไม่เห็นสักที ยังไม่เห็นยังไม่เห็นครับรอดูอยู่เหมือนกัน
ซึ่งก็ตามรายงานข่าวก็คือคลิปที่พวกเรานำเสนอกันนั่นแหละถูกไหมฮะก็คือแถวกฟผ.แต่เจ้าตัวเอง